เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยน โบลต์ ABS เป็นไทเทเนียมแนะนำให้ตอกกระตุ้นก่อนนะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ ออก เผื่อมันมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้น้ำยากันคาย นะ กระตุ้นก่อน กระตุ้นได้ทุกตัวยิ่งดี นะเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันต้องไล่ทีละตัวนะเพราะมุมมัน ไม่ได้ นะ อึ๊บ ออกแล้วตัวแรก ตอนแรกว่าจะใช้พวก ไขควงกระแทกนะ แต่ว่า โบะมันค่อนข้างตัวเล็กนะ ก็อย่าใช้เลยดีกว่า โอ้ อันนี้เขาก็จะมี กันคายนะ กันคายนิดหน่อย นะสีเขียว เป็นกันคายแบบไม่แน่นมาก เดี๋ยวผมจะใส่กันคายสีแดงเข้าไปเอาแบบ จิ๊ดเดียวพอ โบลต์ไทเทเนียมนะครับตัวนี้เป็นเกรด5นะ ใส่น้ำยากันคายด้วยนิดนึงนิดเดียวพอนะครับเพราะว่าเดิมทีมันเป็นสีเขียวนะ แต่เนี้ยมันเป็นสีแดงมันจะแน่นมากๆนะครับอย่าใส่เยอะ จิ๊ดเดียวจริงๆเพราะว่าแรงยึดติดมันเยอะมากๆนะครับอย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวมันเอาไม่ออก เสร็จแล้วเราก็จะ หมุนเข้าไป นะครับอันนี้เป็น T25 นะ T25 ระวังตีนเกลียวด้วยนะครับ พอมันเริ่มชนแล้ว เราก็พอ นะครับ พอเสร็จปุ๊บก็ตั้ง 8 นิวตัน อันนี้ก็จะเป็น 5 6 7 8 โอเค ใส่ให้แน่นก่อนนะก่อนจะขันนะ โอเค ค่อยๆเอาออกนะเดี๋ยวเหลี่ยมจะเสียโอ้โห ดีเลยนี่มันมี check mark สีเหลืองอยู่นะบางทีอาจจะติดเหลืองๆออกมา ใส่เข้าไปให้มัน แน่นนะครับแล้วก็เคาะ ออกง่ายเลย อย่าประมาทนะอาจจะหักได้นะ นี่คือตัวเดิม เทียบให้ดูก่อน เห็นไหม อันนี้คือตัวที่ ผมสั่งมานะ กับตัวเดิม คือ มันอาจจะต่างกันนิด คือตัวที่มันแบนอ่ะมันเท่ากัน แต่มันจะมีโดมขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะ แต่โดยรวมแล้วก็ ความยาวเท่ากันนะ ความยาวเท่ากัน ความยาวเกลียวเท่ากัน สั่งมาให้มันเท่ากันนะ ก็แตะ กันคายนิดนึง อย่าใส่เยอะนะ เอาไม่ออกนะเว้ย ผมบอกก่อน นะ ปึ๊บ ตั้งเป็นใส่ ทอร์ก8 นิวตัน โอเค แบบนี้ แล้วก็ทำต่อให้ครบ นี่นะ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยหมดก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอ้ สวยเหมือนกันนะสีดำ น็อตไทเทเนียม 4 ตัวนะ เป็น 5x10 เป็นหัวแบบ torque เดี๋ยวดูกันว่า 4 ตัวเนี้ยมันจะหนักเท่าไหร่นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดู 4 ตัวเดิมติดรถว่ามันจะหนักเท่าไหร่ ปึ๊บ 4 ตัวเนี่ยก็ 5.9 กรัม 5.9 กรัม เดี๋ยวมาดูกันว่า ของเดิมหนักเท่าไหร่แล้วหักลบแล้วเหลือเท่าไหร่ ต่อมาเรามาดู โบลต์เดิมนะ อันนี้เป็น ABS หลังที่ผมใส่อยู่ อันนี้เป็นของเดิม โอ้โห อันนี้ 9.9 อันนู้น อันไทเทเนียมเกรด 5 ที่ซื้อมาเปลี่ยนอะ 5.9 อันนี้คือ 9.9 ก็ต่างกัน 4 เลยนะต่างกัน 4 กรัม ก็สีตัวนี้ลดไปได้ 4 กรัมโอ้ก็ถือว่าเกือบครึ่งนะ เกือบครึ่ง ประมาณสัก ลดลงสักอีก6เท่าไหร่ 40% ได้ลดลงสัก 40% ได้นะเหลือ 9.9 นะจาก 5.9 ก็ลดลงเยอะอยู่ นะใครอยากใส่ตามก็ลองใส่นะเดี๋ยวผมก็จะเบิกมาเป็นจุดๆไปชั่งให้ดูนะ ก็อยากดูก็ติดตามไว้นะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดี เจอกันใหม่คลิปหน้า